อ๋อส,สวัสด да <Common high> ีนะครับก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็คือตัวนี้เราตั้งใจทําออกมาเพราะว่าให้ลูกค้าที่แบบดูแลตัวเองแล้วก็รักสุขภาพอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนที่แพนมัวด้วยเราก็เลยออกแบบมาเป็นตัวเป็นแพนโปรตีนนะครับสรางพิเศษมีอะไรบ้างคะพพิเศษของแพนโปรตีนนี้นะคะก็คือมีไฟเบอร์นะคะที่ช่วยระบบขับถ่ายซึ่งพี่เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายลำไส้ตอบโจทย์มากมากเลยแล้วพี่ก็อยากดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยทําให้แบบ เรากินเข้าไปแล้วเราชอไม่ก็หิวทําให้เราแบบชอบพุงหนักได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ําตาลศูนยปอร์เซ็นอิตโตนย์เปอร์เซ็นวิตแกลนร้อยเอร์เซ็นต์พ่แพ่ตัวกินได้ค่ะเรียกว่าพิเศษมากๆเลเริ่มทาแบรนด์มาจากตัวเราเองก่อนใช่ครับจริงๆมันแตกต่างจากครื่องแต่งัวอื่นเพราะว่าไรนพูดถึงน่คนก็จะมีแล้วมันก็มีทั่วไปของเรามันมพความเตรไหนครับของเราใช่ไหมครับก็คือหนึ่งของเราออกแบบมาให้แบบ กล่องดูนน่ารักแล้วก็ใช้งงพกพาง่ายไม่ต้องแบบตักใส่กระปุกจากกระปุกมาก็คือตัวนี้สามารถฉีดทานได้เลยแล้อย่างหนึง่งตัวนี้ของเราอะ่ะก็คือเราลองเทสด้วยกลิกก่นของเราเองเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าแพนโปรตีนอ่ะทานค่อนข้างยากใช่ไหมครับแพนโปรตีนทานยากแล้วก็เป็นแบบมันจะฝืดคอแต่ของเราอะ่ะจะทานง่ายแล้วก็กลิ่นหอมเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยจะไปกลบกลิ่นของตัวโปรตีนได้ดีเลยครับใช่ค่ะใชู่เราผู้ใช้จริงผู้ใช้จริงทดสอบแล้วครั้งแรก มอเลยว่ากินง่ายกินง่ายมากเพราะว่าด้วยมันเป็นรสช็อกโกแลตที่ผู้ชอบอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็เนื้อของโปรตีนเนี่ยอมองเลยว่ามันแบบแทบจะเหมือนแบบเป็นแบบกินกินน้ํากินน้ําไปเลยสามารถแบบกินเข้าไปได้เลยครับเพราะว่าแบบมันกินได้ทุกวันเป็นแบบสิ่งที่สมมติเราแบบกินข้าวแล้วแบบโปรตีนอาจจะยังไม่ถึงอย่างเงี้ยเราก็กินตามแต่ถ้าเป็นหองภูนอย่างหองพูนเนี่ยจะเป็น ไปเล่นฟินเนสแล้วพอเราเล่นเสร็จเนี่ยเราก็กินเข้าไปปับ๊บมันก็จะโปรตีนไปซ่อมแซมพอดีแล้วทําให้เราแบบกล้ามขึ้นครับสิ่ง,งบ้างที่เขาเรียกเราเป็นเซนเตอร์โอ้ขอบคุณขอบคุณ <c oughs> เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกของแบรนด์เฟรนลี่มีครับ<ห>ก็ดีใจดีใจมากๆดีใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินครับแล้วก็พอมาได้ถ่ายจริงได้มาลองชิมได้มา ได้มาแบบสัมผัสมันจริงๆเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันเป็นสินค้าที่เข้ากับเราด้วยครับเข้ากับไลฟ์สไตล์ในช่วงช่วงนี้แล้วปกติผมก็แบบเล่นกีฬาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็มีตัวนี้มาช่วยเป็นโปรตีนซ่อมแซมในแบบเอ y d เดในทุกวันก็ตอบโจทย์มากมากครับแล้วก็บอกได้เลยว่าคนที่อยากสุขภาพดีทุกคนกินได้อย่างง่ายดายพร้อมคุณดีพร้อมเพ,พ,มพียวเลยจ้ะ ้ตองเป็นูก็อย่างที่น้องปูนะครับย่าเคยร่วมงานหลายรอบมาเลยแล้วก็น้องน่ารักแล้วก็เคยดูซีดีด้วยในในพิดเบเน้องก็คือแบบเขาก็เคยถอดเสื้อเน้องเราก็เห็นแบบเออหุ่นเขาม็ดีนาเขาซ่อนรูปนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบเหมาะกับแฟนแฟนของเขาด้วยครับแล้วก็เลยเลือกน้องปูมาเลยแบบไม่ต้องคิดตัดสินใจแค่สองวันเองมั้งแล้วก็ติดต่อ่ายเลยใช่ นอกจากเปิดตัวพิซนเตอร์แล้วยังมีกิจกรรมกับแฟนเป็นยังไงบ้างครับใช่ครับก็วันนี้นะครับก็คือจะมีกิจกรรมแบบเป็นกานรเปิดตัวด้วยแล้วก็จะเป็นอัปเตอร์ปาร์ตี้ด้วยก็คือรู้สึกขอบคุณแฟนๆมากที่สนับสนุนนะครับที่แบบสนับสนุนน้องผู้สนับสนุนแบรนด์นะครับเพราะว่า นี่ก็เป็นการจัดงานครั้งแรกถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะหลังจากที่ได้คูมารีเซนเตอร์เาราฟีดแบ็กเป็นยังไงบ้างครับก็เป็นการที่ขายไปฟีดแบ็กดีมากเลยครับเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าเราเปิดขายมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ PR ตั้งแ,แต่เปิดทีเซอร์มาเลยแบบแฟนๆตอบรับดีมากแล้วก็สนับสนุนดีมากเลยครับแล้วก็สินค้าแบบโซเอาแบบ โซเอาแบบโซเอาเลยตั้งแต่แบบยังไม่ทันจัดงานนี้เลยใช่ครับก็เลยแบบไม่ได้มีมาแจกๆพี่ๆเลย <laughs> ใช่ครับ <laughs> เพราะว่ามาโซเอาไปกระทั่งพิซันเตอร์ยังไม่ได้เลยก็ <laughs> ยังไไม่ได้ใช่เพราะว่ามาโซเอาเลยเรากําลังเดี๋ยวท่านเอาได้ล็อตใหม่มาเดี๋ยวเราจะแจกๆให้นะครับสุดท้ายแล้วให้ผู้บริหารกรับผูปองผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายว่าที่ไหนมีบ้างอ่าช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับของเราก็จะมีอ่าเฟซบุ๊ก อินสตาแกรนะครับแล้วก็เอกนะครับแล้วก็ห mm รือ Li น์ออฟฟิเชีนะครับก็คือจะเป็นเฟรนดี้มีไทยแลนด์นะครับใช่ครับก IR ็ขอฝากแบรนด์เฟรนดี้มีนะครับที่ภูเป็นพิีเซนเตอร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะหุ่นดีไปพร้อมกับภูครับแล้วก็ขอให้ติดตามรายละเอียดต่างๆทางเพจเฟรนดี้มีที่พี่เบียร์บอกเมื่อกี้ได้เลยครับแล้วก็ปีนี้เจอกันอีกยาวๆจ้ะนี่เพิ่งอันแรก ใช่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็ที่สําคัญเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ก็คือจะเป็นจัดงานเปิดให้กับแฟนๆทุกคนได้เข้าได้ดูเลยได้ดูฟรีครับใช่ครับใช่ครับ้าาสัอกรี